เข้าสู่ระเบียบวาระที่ 7.4 นะคะ ญัตติของท่านยิ่งยงจิตเพียรธรรมนะคะ เรื่องขอให้กรุงเทพมหานคร พิจารณานำระบบขนส่งสาธารณะรอง Feeder มาทดลองให้บริการในพื้นที่เขตรอยต่อกับจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เรียนเชิญท่านยิ่งยงค่ะ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ สมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผม ยิ่งยงจิตเพียรธรรมสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตทวีวัฒนาครับ ครับขอสไลด์ที่1เลยครับ ครับ เมื่อสมัยประชุม สภา ที่2ปี 2566 นะครับ ผมได้เสนอญัตติพัฒนาการขนส่งสาธารณะในพื้นที่เขตทวีวัฒนาทั้งด้านการทดลองเพื่อจัดทำ Feeder เพื่อการเดินทางและการเพิ่มป้ายรถเมล์ และเส้นทางเดินรถที่เหมาะสม กับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนครับ โครงการดังกล่าวมีความคืบหน้า ในหลายส่วนด้วยกัน โดยเฉพาะการพิจารณาเพื่อทดลองวิ่งรถ BMA Feeder ในกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะทำการทดลองวิ่งในระยะเวลา 3 เดือน เพื่อเก็บข้อมูลและตรวจสอบความคุ้มค่าของการดำเนินการดังกล่าว ในคราวนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการเพื่อ เริ่มทดสอบการวิ่งรถ ในพื้นที่ทดลอง ในเส้นทางดังกล่าวจะมีพื้นที่ รอยต่อคาบเกี่ยวกับจังหวัดใกล้เคียงอย่างจังหวัดนครปฐมที่มีความ เป็นเมืองเชื่อมโยงกับเขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ภายในการวิเคราะห์เส้นทาง จากการ ที่สำนัก จราจรและขนส่งได้ เห็นชอบที่จะดำเนินการทดสอบการวิ่งรถ BMA Feeder ในเส้นทางดังกล่าว จึงจะต้องให้ที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครพิจารณา เห็นชอบตามมาตรา 93 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหาร ราชการกรุงเทพมหานคร จึงเป็นเหตุผลที่ผมได้นำเสนอญัตตินี้เข้าสู่การประชุมในครั้งนี้ครับ ครับขอสไลด์ที่2ครับ สไลด์ที่2นี้เป็นเส้นทางเดินรถนะฮะ ครับ ภาพนี้แสดงข้อมูลเส้นทางเดินรถที่ผ่านการวิเคราะห์และการรับฟังการประชาวิจารณ์จากพี่น้องประชาชนที่มีส่วนได้เสีย ในพื้นที่ ว่าเป็นเส้นทางที่จะได้ใช้ประโยชน์จริง และเป็นเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับ การทดลองวิ่งตามหลักเกณฑ์ของ สำนักจราจร จะเห็นได้ว่า เป็นเส้นทางที่เป็นลูปที่รับประชาชนนะครับ ในพื้นที่พักอาศัยเชื่อมโยงเข้าพื้นที่แหล่งการค้าและสถานที่ราชการอย่างสำนักงานเขต สถานีตำรวจ อนามัยประจำเขต โรงเรียน เป็นต้น ขอสไลด์ที่3ครับ สไลด์ที่3นี่เป็นพื้นที่รอยต่อนะครับ ในพื้นที่ แรงเงาสีแดงของพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ที่นับเป็น 90% ของ เส้นทางเดินรถมีเพียง 10% ในด้านซ้ายมือที่เป็นเส้นทางคาบเกี่ยวกับรอยต่อ กรุงเทพมหานคร ของจังหวัดนครปฐม เส้นทางดังกล่าวจะไม่มีการลงทุนปักป้าย รถเมล์แต่อย่างใด เพียงแต่เป็นเส้นทางที่สามารถรับส่งพี่น้องประชาชน ตามป้ายรถเมล์เดิมที่มีอยู่ปัจจุบัน ครับสไลด์ครับ ด้วยเหตุผลที่ดังกล่าวที่ได้นำเสนอมานั้นผมจึงขอมติที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครเพื่อพิจารณาเห็นชอบให้สามารถดำเนินการโครงการดังกล่าว ได้อย่างต่อเนื่องครับขอ มติด้วยครับ
ครับขอบคุณท่านยิ่งยงนะครับ ครับจะมีสมาชิกท่านใดนะครับอภิปราย เพิ่มเติมในประเด็นของท่านยิ่งยงบ้างไหมครับเชิญท่านพีรพลครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายพีรพลกนกวลัยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขต พญาไท ท่านประธานครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับในการทำ feeder แต่ท่านประธานครับ การกำหนดเส้นทางเพื่อออกนอกกรุงเทพมหานครต้องกำหนดก่อนแล้วไม่ขอมาต้องมาขอมติในการ ทีหลังนะครับไม่ใช่ว่าโครงการอย่างนี้แล้วมาขอมติล่วงหน้ามันไม่ได้นะครับต้องใช้ โครงการนี้ เป็นญัตติเพื่อ กำหนดเส้นทาง แต่เมื่อกำหนดแล้วจะออกนอกเส้นทางกรุงเทพมหานครจะต้องมาขอมติในเรื่องของแผนผังในการออกทีหลังนะครับไม่ใช่ครั้งนี้ ไม่ใช่มาขอ ในการ ขอมติในสภาเพื่อทำออกนอกเขตในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนกับ ของสายสีเขียวนะครับ ท่านประธานครับตอนนี้ญัตตินี้ขอมติเลยไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ท่านสมาชิกคือท่านยิ่งยงเนี่ยเขาเสนอเป็นญัตติทั่วไปนะครับเป็นการหารือนะครับก็เดี๋ยว ต้องอยู่ที่ท่านผู้บริหารเป็นผู้กำหนดนะครับว่า ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวก็จะเสนอสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับคงจะไม่ได้ขอมติในครั้งนี้นะครับก็เป็นแนวทางของท่านยิ่งยงที่จะเสนอต่อสภาเพื่อ เข้าไปที่ผู้บริหารในการพิจารณาแนวทางนะครับ ครับเชิญท่านพีรพลครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายพีรพลกนกวลัยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตพญาไทท่านประธานครับพอดีเมื่อสักครู่ข้อความสุดท้ายที่บอกว่า ขอมติในการออกนอกเขตเลยมันขอในญัตตินี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือญัตตินี้เป็นญัตติทั่วไปเพื่อให้ ทำเส้นทางก่อน แล้วเมื่อกำหนดเส้นทางแล้วต้องมาขอมติอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านพีรพลครับพอดีผมก็ฟังอยู่เหมือนกันนะครับว่าท่านอภิปรายเสร็จท่านก็ขอมติจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นญัตติทั่วไปอย่างที่ท่านว่านะครับขออนุญาตท่านยิ่งยงนิดครับขอให้ท่านถอนคำว่าขอมติในที่ประชุมออกก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาญัตติทั่วไปนี้ส่งไปทางผู้บริหารก่อนนะครับ
ครับขอโทษครับ ครับ ครับผม ครับเป็นญัตติให้ผู้บริหารพิจารณาครับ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 
ท่านต้องถอนคำว่าขอมติด้วยนะครับท่าน
ครับขอถอนครับขอถอนครับ
ครับขอบคุณครับ มีท่านอื่นจะอภิปรายเพิ่มเติมในญัตตินี้ไหมครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับเชิญท่านยิ่งยงสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ หรือท่านผู้บริหารจะชี้แจงไหม
ก็คือ
เชิญท่านรองผู้ว่าชี้แจงนิดนึงครับท่าน
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับและท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับก็จากจริงๆเราได้ทางฝ่ายบริหารได้ทำงานร่วมกับท่านสมาชิกที่เสนอญัตตินี้แล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็ฝ่ายบริหารคงทำเรื่องเป็นโครงการเข้ามาเสนออีกทีแล้วก็ขอความเห็นชอบอีกครั้งนะครับ
ครับขอบคุณท่านรองพิษณุมากนะครับ ท่านยิ่งยงครับไม่มีใครอภิปรายแล้วท่านขออนุญาตท่านสรุป เชิญครับ
ครับโครงการนี้ฮะผมอย่างท่านรองผู้ว่าพูดนะครับเราได้ ร่วมประชุมกันมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ทำการวางแผน ออกไปทดลอง วิ่งเพื่อหา เส้นทางที่ ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากที่สุดนะครับก็อยากให้ขอบคุณท่านผู้บริหารมากครับยังไง ประชาชนก็ ยังไงประชาชนที่ได้รับความ สะดวกก็จะขอ ขอบคุณ ท่านผู้บริหารที่ได้ ช่วยเหลือในคราวนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านยิ่งยงนะครับผู้เสนอยติขอบคุณทาง รองผู้ว่านะครับที่ ได้ชี้แจงนะครับ ที่สำคัญคือขอบคุณท่านพีรพลด้วยนะครับที่สำหรับข้อแนะนำที่ดีนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ไม่มีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับถือว่าที่ประชุม เห็นชอบกับยตินี้นะครับผมจะได้ให้เลขานุการนะครับยืนยันมติส่งให้ฝ่ายบริหารพิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับ